ต่อไม่ไหว เปิดสิบคู่รักดาราประกาศเลิกกัน ลดสถานะเหลือไว้แต่ความทรงจำ บางคู่นั้นคบกันมานาน มีครอบครัว แต่สุดท้ายก็ต้องยุติความรักครั้งนี้ไป จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ นิกกี้ณฉัตรพิธีกรอารมณ์ดี ที่ล่าสุดก็ได้จบความสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างเปียโนนิชาพัฒน์หลังมีดราม่าฝ่ายหญิงไลฟ์สดร่ำไห้ประกาศเลิกฟ้าผ่าก่อนจะออกมาชี้แจงว่ามีการพูดคุยกันและจบลงด้วยดี เหลือไว้เพียงความทรงจำที่ดีที่เคยมีให้กันเท่านั้น โดยฝ่ายหญิงก็ได้เผยว่าจะคอยเป็นกำลังใจให้ห่างๆอีกด้วย เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังจากที่มีข่าวลือเลิกรากับสามีมาอยู่พักใหญ่ ล่าสุดนางเอกสาวอย่างเจนนี่ก็ได้ออกมายอมรับแบบไม่อ้อมค้อมว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับสามีอย่างมิกกี้นนท์แล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ของน้องโนราลูกสาวคนเดียวให้ดีที่สุดต่อไป กบพิมลรัตน์อดีตนางเอกสาวที่ได้ตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีรุ่นใหญ่ประสบพากรกิติ หลังจากที่จับได้ว่าฝ่ายชายมีสองบ้านโดยเธอได้ออกมาเปิดใจแบบไม่มีกั๊กถึงปัญหาชีวิตคู่ที่เคยเจอมา จนตอนนี้ก็พร้อม move on ใช้ชีวิตอิสระ ลีน่าลาลีนา นางเอกสาวที่กลับมาโสดอีกครั้ง หลังจากที่จบความสัมพันธ์กับไฮโซเซาประคุณพรประภาไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งสาเหตุไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะทั้งคู่มีเป้าหมายชีวิตที่ต่างกันนั่นเอง แอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ได้ตัดสินใจเลิกรากับแฟนหนุ่มนักฟุตบอล อย่างอีฟานฟันดี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเธอได้ออกมาประกาศโสดผ่านสื่อ เอาเวลาไปโฟกัสที่ตัวเอง ลุยกับชีวิตของตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวเองก่อน พร้อมกับกล่าวว่าถ้าเราไม่มีความสุขตรงนี้ เราก็แบ่งความสุขให้คนอื่นไม่ได้ ครูเต้ยและขนมเป็นข่าวช็อกเมื่อขนมศศิการภรรยาสาวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างครูเต้ยอภิวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดตัดสินใจยุติความสัมพันธ์พร้อมกับกล่าวว่าไม่ใช่การตัดสินใจเพียงคนใดคนหนึ่งมันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบแต่คิดกันมานานแล้วซึ่งตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกต่อไป แน็กชาลีเป็นข่าวการเลิกราที่สะเทือนวงการสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีและสาวเกาหลีใต้อย่างจีกามินหลังจากที่ประกาศเลิกราก็มีดราม่าตามมาอย่างมากมายจนเกิดการแบ่งฝั่งโจมตีกันระหว่างแฟนๆแต่อย่างไรทั้งคู่นั้นก็เลือกที่จะจบความสัมพันธ์และแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง ปันปันสุทัตตา นางเอกสาวที่ตัดสินใจจบรักเจ็ดปีด้วยตัวเองประกาศเลิกลาแฟนหนุ่มรุ่นพี่อย่างไบร์ทอนันต์สาเหตุมาจากความที่เข้ากันไม่ได้และความอิ่มตัวซึ่งทั้งคู่นั้นได้พยายามปรับแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จจึงได้ต่างคนต่างถอยออกมานั่นเองค่ะ ใบเตยและดีเจแมนก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าใบเตยสุธีวันได้เซ็นใบหย่าก่อนที่ต่อมาฝ่ายหญิงจะออกมายอมรับแบบตรงๆว่าได้เซ็นใบหย่ากันแล้วจริงๆแต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกสาวที่น่ารักอยู่เหมือนเดิม ฟุกการอนทำเอาแฟนๆนั้นใจหายเมื่ออินฟูชื่อดังอย่างฟุกการอนได้ออกมาประกาศลดสถานะยุติความสัมพันธ์เก้าปีกับแฟนหนุ่มอย่างมันและไม่ขอลง detail หรือสาเหตุการเลิกราในครั้งนี้เพราะที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกคนรู้ปัญหาว่าคืออะไร